คุณรู้ไหมว่าทำไม The Icon Group จึงเป็นบริษัทขายของออนไลน์อันดับหนึ่งในประเทศไทยสิ่งที่คุณกำลังจะได้เห็นคือสิ่งที่พวกเราคิดพัฒนาและทำให้มันเกิดขึ้นและความสำเร็จทั้งหมดนี้ควรจะเป็นของคุณบริษัท The Icon Group มุ่งมั่นตั้งใจที่จะสร้างผลิตภัณฑ์อาหารเสริมให้เป็นต้นแบบของการเป็นธุรกิจออนไลน์ที่สินค้าดี การตลาดดีระบบการเทรนนิ่งดีโดยให้ความสำคัญกับความถูกต้องโปร่งใสสินค้าที่มีมาตรฐานผ่านการรับรองและตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยเพื่อช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพที่ดีและชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะผลักดันให้ดีไอคอนกรุปเป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่ไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ให้ความใส่ใจในการควบคุมคุณภาพและราคาสินค้ารวมไปถึงการคุมเข้มในเรื่องของการขายตัดราคาจึงทำให้ดีไอคอน Group เป็นแบรนด์ธรุกรกิจออนไลน์ที่เติบโตแบบก้าวกระโดดสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคสามารถครองใจและเข้าถึงผู้บริโภคจนได้รับรางวัลบริษัทธรรมมาพิบาลและผู้บริหารยอดเยี่ยมแห่งปี2019บริษัทดีไอคอนกรุ๊ปก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช2561 โดยคุณพอวรัตพนวรัตวรกุลประธานกรรมการเริ่มต้นธุรกิจโดยมีเป้าหมายในการผลักดันอาหารเสริมที่รวบรวมสารสกัดเกรดพรีเมียมจากทั่วทุกมุมโลกภายใต้แบรนด์สินค้าบูมและเปิดตัวสินค้าบูมคอลลาเจนโดยมีดารานักแสดงและพี่น้องสื่อมวลชนให้ความสนใจเข้าร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากปลุกกระแสนในการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพและการซื้อขายผ่านระบบออนไลน์จนนำไปสู่ก้าวสำคัญ ที่พลิกโฉมวงการธุรกิจออนไลน์ด้วยการเปิดตัวแบรนด์กาแฟเพื่อคนรักสุขภาพรูมคอฟฟี่นอกจากนี้บริษัทดีไอคอนกรุ๊ปยังสร้างระบบที่ตอบโจทย์การซื้อขายออนไลน์อย่างระบบดรอปชิฟฟูลฟิลเมนต์ไม่ต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องแพ็คของไม่ต้องออกไปส่งของให้ยุ่งยากเพราะบริษัทจัดการให้ทั้งหมดทําธุรกิจได้สะดวกสบายผ่านมือถือแค่เครื่องเดียวรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยการเปิดตัว t h ไอคอน w ว r e h o u s e โกดังจัดเก็บสินค้าขนาดใหญ่วัสดุโครงสร้างฟูตเกรดได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลมีพื้นที่จัดเก็บสินค้ามากกว่า3,000ตารางเมตรมีระบบรักษาความปลอดภัยและ CCTV ควบคุมสินค้าด้วยระบบปิดที่อุณหภูมิ25องศาตลอด24ชั่วโมงมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและเช็คสต็อกสินค้าทุกวันและสามารถรองรับสินค้าได้มากกว่า5ล้านชิ้นพร้อมทั้งรองรับการสั่งซื้อผ่านระบบอ e ีคอมเมิร์ซร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการจัดทำระบบ Back ออฟฟิศรองรับการชำระเงินในรูปแบบของ e-payment ช่วยให้ตัวแทนจำหน่ายและผู้บริโภคสามารถซื้อขายสินค้าผ่านเว็บไซต์ได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น The i c o n Group ทุ่มทุนกว่า300ล้านบาทเพื่อรองรับการเติบโตและขยายโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ล้ำสมัยที่สุดในประเทศไทย The i c o n House โฉมใหม่ขยายพื้นที่ห้องเรียนและเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น พร้อมจัดแคมเปญพิเศษเพื่อขอบคุณตัวแทนและผู้ใช้สินค้าภายใต้แบรนด์ D Icon Group มาอย่างต่อเนื่องจากแนวคิดที่มุ่งมั่นตั้งใจสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเติมเต็มนวัตรกรรมใหม่เพื่อผู้บริโภคและใความสําคัญต,ต่อการต่อยอดความสําเร็จทั้งในรูปแบบกิจกรรม CSR ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมตอกย้ำความน่าเชื่อถือ ้วยการคว้านักร้องนักแสดงชื่อดังอันดับหนึ่งของไทยคุณโดมประกอบลำมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์บูมกรูตาช็อตคุณบอยประกอบมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซิปเวโปรตีนพลัสและล่าสุดคุณป้องนวัตนักแสดงชื่อดังของเมืองไทยมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวใหม่ล่าสุดอ่ากบูมวิทซีพร้อมเปิดตัวผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน คุณกันกันตถาวอรมาทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวข่าวสารรวมถึงข้อมูลต่างๆและดูแลภาพรวมการสื่อสารองค์กรทั้งภายในและภายนอกในปี2,564ก้าวสู่แบรนด์อาหารเสริมอันดับหนึ่งสร้างยอดขายมากกว่า4,000ล้านบาทและขยายธุรกิจออกสู่ตลาดต่างประเทศพร้อมทั้งตั้งเป้าหมายขยานสู่ยอดขาย10,000ล้านบาทภายในระยะเวลา5ปี ดีไอคอน Group เป็นบริษัทที่ปลอดหนี้ในระบบหรือ Debt Free Company มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีความมั่นคงทางการเงินสามารถบริหารจัดการต้นทุนและสร้างกำไรให้เติบโตอย่างต่อเนื่องเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กร<ม>เพิ่มความมั่นใจในธุรกิจใช้เงินลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมง,งานกับดีไอคอนกรุ๊ปสนับสนุนความสำเร็จภายในองค์กรด้วยการแจกรถประจำตำแหน่ง Mercedes- Benz SLK ให้กับตัวแทนจำหน่ายมาแล้วกว่า20คันภายในระยะเวลา8เดือนและตั้งเป้าหมายจะแจกให้ถึง100คันจากทั้งหมดนี้ The i c o n Group จึงถือเป็นสัญ,ญลักษณ์ของการเป็นต้นแบบของธุรกิจอาหารเสริมสีขาวที่พร้อมจะส่งต่อสินค้าคุณภาพดีมีมาตรฐานส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีและการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้คนอีกมากมาย และนี่คือความสำเร็จทั้งหมดที่คุณจะได้รับมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับและร่วมสำเร็จไปด้วยกัน